Gossipstar Cinema Showtime สัปดาห์นี้พบกับ
มาดาม พี่จอย หลบสิ มาดามค่ะไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันเลวค่ะมันจับพวกเราเป็นตัวประกันแล้วก็มันก็ยิงตำรวจด้วยค่ะเจ๊จอยช่วยพวกเราด้วยนะคะโอ๊ย มาดามมาดามช่วยพวกเราแล้วค่ะ
นิ่งมากเลย
ไอ้ณเดชน์ มึงยิงตำรวจทำไม
มันตามกูมา
แล้วมันตามมาเรื่องอะไร
ทองที่กูให้มึงไงกูไปปล้นมา
ทองแค่นี้นะมึงปล้นมา
ตอนแรกมันเยอะกว่านี้
แล้วไปไหนหมด
หล่น
หล่น
หล่นตามทาง
มึงใช้คำว่าหล่น แล้วทีนี้มึงจะทำไงต่อ
คราวนี้มันต้องช่วยกูบ้างอะ
มึงนี่แม่งหาเรื่องจริง
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวยิงแม่งเลย
มึงยิงแย่ ยิงแย่
โอ้ย อีพี่ กูถูกยิง
เฮ้ย
อะไร อะไรวะ
ระเบิด ระเบิด ระเบิด
ภาพยนตร์เรื่องปล้นนะยะ สอง แล้วเจอกันทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่ง